กล้า
ยังอีกเอาวัน
ตกลงเว้าอยู่นี่สิยอมแพ้อ่าวบ่เดี๋ยวนี้
ห่วยก็ไปเบิ่งอยู่บ้านผมที่ลาวมีหลายลื่นเจ้าสุยังเด้อ
สั้นไล่มาดูมีหยังแน่ที่โตคิดว่าอ่าวบ่มี
ของผมมีสวนยางพารา45ไร่
โว้ยว่าจังสั้นของอ่าวก็45ไร่คือกันล่ะก้า
กับอีก2งานพุ่นแล้วผมเว้าท่านจบซื้อ
โอ้ย นั่นเอาชนะจนได้เนาะ
ก็มีอีหลีละเว้ยเอา
มีหยังอีกบ้านเอา
รถไถให้อีกคันหนึ่งพุ่นน่ะเพื่อ
โอ้ยรถไถโอ้ยของอ่าวก็มีอยู่คันหนึ่งคือกันล่ะว่าซั่น
บ่คือแล้วรถไถเจ้ามี3 ผานหนึ่งรถไถผมมี4 ผานพุ่นน่ะ
โอ้ยผ่านไถก็นับทีเดียวเนี่ย
เฮ้อ นับด้วยแนวใดสิชนะ
เอาสั้นแล้วบ้านโตมีปุ๋ยจักกระสอบเอาตอนเนี่ย
เอานับเมื่อวานเห็นอยู่29กระสอบพุ่นแล้วเอา
เฮ้อสั้นเอาก็หลายกว่าบ้านเอามี35กระสอบพุ่นน่ะ
แล้วสุดใดเอาปุ๋ยเจ้า35กระสอบน่ะ
เอาเอ๊ะบ่แม่นสูตร16 10 0นี่ตื้อล่ะแม่นล่ะก้าแม่นล่ะ
แสดงว่าปุ๋ยบ้านผมหลายก็เจ้าแล้วสัน
เอามันสิหลายได้จังใดก้านับโกงเอาเตียน
หลายด้วยปุ๋ยเจ้าสูตร16 10 0แต่ปุ๋ยผมน่ะสูตร19 6 29บวกรวมกันแล้วได้34ปุ๋ยเจ้าสูตร16
แม่น
10 0บวกกันแล้วได้26 1แต่ปุ๋ยบ้านผมสูตร19 6 29บวกรวมกันแล้วได้34หลายก็26ผมชนะ
โอ้ยเล่นนับสูตรปุ๋ยใส่กันพะนะ <laughs> ปัจจิว่า
ว้า บ่ซั่นก็แพ้เจ้าซั่นด้วย
เฮ้ยจังใดปุ๋ยบ้านโตก็ใส่บ่ดีท่อปุ๋ยอยู่บ้านอ่าวคือเก่าหั่นล่ะสนะคันสิเว้าจังซั่น
ปุ๋ยบ้านเจ้าดีจังใดแน่เอา
อ้าวก็ปุ๋ยบ้านอ่าวน่ะใส่นาข้าวน่ะหวงใหญ่เด้ก้า
โอ้ยปุ๋ยบ้านผมใส่ข้าวห่วงใหญ่ ใหญ่พุ่นเหรอใหญ่กว่าเจ้า
ปุ๋ยอ่าวน่ะใส่อ้อยลำบักใหญ่พุ่นน่ะ
ปุ๋ยผมก็ใหญ่ใหญ่น้ำตาลสูงดีเลื่อนเจ้าอีกเอา
เลื่อนอีกเอาปุ๋ยอ่าวน่ะใส่มันน่ะหัวใหญ่น้ำหนักดีคักแท้เด้ก้าคันสิเว้า
ปุ๋ยผมก็หัวใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์สูงแป้งดีได้คุณภาพพร้อมพุ่นแล้วนะ
แป้งดีโอ้ แล้วปุ๋ยอ่าวน่ะใส่ผลไม้แล้วต้นใหญ่ใบหนาออกผลดกคักแท้เด้อเด้อน่ะก้าเอา
ปุ๋ยผมดีกว่าหันเอาต้นใหญ่ใบเขียวทนออกผลดกดกเนื้อดีสีงามกลิ่นหอมรสหวานได้มาตรฐานความต้องการของตลาดคักกระเจ้าพุ่นน่ะเอา
เกินอีก โอ้ยปุ๋ยอ่าวเนี่ยใส่ยางพารายามกรีดเนี่ยน้ำยางย่อยป๊อกป๊อกป๊อกเลี้ยวคือหยังเนี่ยก้า
เบิ่งปุ๋ยผมใส่ยางพาราย้ำกรีดน่ะบ่ย่อยเลยเอา
นั่น <laughs> แพ้เอาแล้วบาดเนี่ยปุ๋ยโตน่ะเอามันคือบ่ย่อยล่ะก้ามันค้าหยัง
สำนีนึง เอาก็มันไหลจอกจอกพุ่นแล้วเอากรีดแต่ตี
โอ้ย <laughs>
3ฮอดบ่าย 2ก็ยังจอกจอกอยู่เด้เนี่ยเอา
โอ้ยแหงเว้าก็แหงไปหน้ามาสิดีให้ดีขาดแท้อันปุ๋ยที่โตว่าน่ะแม่ก้ามันมีอีหลีทีเดียวเนี่ย
บ่ได้โม้ บ่มีผมสิมาคุยเห็นจังเอาผมบ่แม่นเสียงเมียง
แล้วปุ๋ยหยังล่ะก้าอันว่าอยู่เนี่ยคันมีอีหลี
กับปุ๋ยตาเด็กดีแม่ปุ๋ยทุกเม็ดซุ่มตรวจได้อัดแน่นด้วยคุณภาพสูตรเต็มทุกเม็ดพุ่นแล้วเอา
เด็กดี โอ้ปุ๋ยตาเด็กดีว่าติก้า
แม่นเอายางพาราอ้อยมันผลไม้หรือนาเขาที่พอเฮ็ดแล้วก็ผักสวนครัวประเภทกินหัวกินต้นกินใบกินหมากกินผลใส่บักเขือบักพริกลูกใหญ่ดกสีสดทนโรคออกผลต่อเนื่องใส่กระเทียมก็ลงหัวใส่ผักบัวก็ลงเหงาคันกำวานใส่ผู้สาวผู้ใจใจจะค้นห่วยผมย่านจะเธอเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปผู้แล้ว
ว่า โอ้ โอ้ โอ้ยผัดสิเว้าน่ะ
อีหลีเอา
เว้าคักโพดดอกเว้ย
นอกจากปุ๋ยตาเด็กดีแม่ปุ๋ยทุกเม็ดนี่ดีแท้จังใดทุกปัญหาทุกข้อสงสัยทุกความพอใจ ขอให้ได้ลงดินสิเบิดสิ้นปัญหา
ลงดิน
มีแต่สิว่าเด็กดี ดีแท้น้อดีแท้น้อบัดที่ว่าเด้
ปานนั่นติก้า
ปานนั่นล่ะอาว ยังมีแบบฉีดอีกเด้ออาว
มีหยังอีกล่ะก้าบัด
ก็กันดีงามดีใหญ่ดี คือแร่ซิลิเกตจากธรรมชาติ
กันดีงามดีว่าติก้า
แม่นอาว เป็นชนิดน้ำผสมฉีดพ่นเพื่อหยุดและเพิ่มล่ะอาว
โอ้คันบ่หยุดมันสิดกหลายจนง่าสีกว่าซั่นติก้า
โอ้ยบ่แม่นห่วย
หยุดแนวใดว่าซั่น
หยุดคือหยุดเพลี้ยแป้งในมันสำปะหลัง และเพิ่มหัวมันให้ใหญ่น่ะ หยุดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและเสริมความแข็งแกร่งให้กับต้นข้าว ทั้งหยุดปัญหายางหน้าตาย และหยุดปัญหายางหน้าแห้งด้วยการเพิ่มฮาก ฟื้นฟูพืชที่ถูกทำลายจากแมลงปากดูดน่ะ
โอ้ดีแท้ล่ะเหือ
สุดท้ายคือใหญ่ดีล่ะอาว ใหญ่ดีเป็นหัวเชื้อเพิ่มผลผลิตใส่พืชได้ทุกชนิด ผลไม้ยางพารามันอ้อยข้าวโพดถั่วผักลดปัญหายางตายเฮ็ดให้อ้อยแตกหน่อหลายฮากพืชบ่ดำบ่เน่าใส่หม่องใดใหญ่หม่องหันพุ่นเด้ออาว
ใหญ่ โอ้ซั่นลองผสมน้ำไปสาดใส่แม่อาโตเบิ่งจักคุเบิ่งเด้อล่ะก้า <laughs> หาเพิ่นตึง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 ขึ้นมาจักหน่อยซั่นดอก
โอ้ย ว่าเนาะเจ้า
เอ้าปุ๋ยตาเด็กดีแม่ปุ๋ยทุกเม็ดกับอันอีหยังก็ล่ะ
กันดีงามดีใหญ่ดีเอา
โอ้อันละอันละพ่อโตไปรับมาแต่ไสก็กล้าอ้าวคือบ่ปรากฏเห็นนำร้านค้าร้านใดจักหม่องซั่นดอก
สนใจติดต่อเด้ออาว มีหม่องเดียวที่สหกรณ์การเกษตรใกล้บ้านทั่วไปล่ะอาว
โอ้เออ
ฟ้าวไปเด้ออาวเพราะช่วงนี้มีโปรโมชั่นแจกฟรีเมื่อซื้อทุกผลิตภัณฑ์ครบ5 ชิ้น รับของแจกของแถมทันทีเอา
เอาล่ะก้าฮู้จังซี่บ่ต้องรอฮอดมื้ออื่นแล้วซั่นเอาไปแต่งโตกันเด้อก้าเอาสิฟ้าวไปเอามื้อนี้ละ
เอาไปซั่นเอาคันว่าฟ้าว
เออเอาคันบ่ไปนำเอาอะ
ไปรถเอาสั่งมาหลายๆเด้อ
เออมีแถมพร้อมสั่งหลายอยู่แล้วละเอาน่ะ <laughs>